ครับวันนี้จะพามาไหว้พระที่วัดถ้ำแสงธรรมอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับ บรรยากาศทั่วไปภายใน วัดถ้ำแสงธรรมเป็นอุโบสถ ภายในถ้ำครับ
เพิ่นเอาอิฐเอาปูนมาสร้างได้ไงวะ เพิ่นเอาน้ำมาจากไหน
ตรงนี้คือจุดบริเวณรอยพระพุทธบาทจุดสูงสุดของวัดถ้ำแสงธรรมครับ บรรยากาศช่วงยามเย็นของวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ที่มองเห็นคล้ายๆรูปลิงเกาะภูเขาอยู่คือวัด ถ้ำผาน้ำเที่ยงครับ
อันนั้นบูชาหยังเก่า
มีโอกาสในช่วงสงกรานต์อย่าลืมแวะมาไหว้พระที่วัดถ้ำแสงธรรมนะครับ สวัสดีครับ